สวัสดีครับ อยู่กับผม BallKung หนึ่งสี่สาม กับเกม Maple Story M กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับมีการอัปเดตนะ อัปเดตที่ทุกคนรอคอยมัน ผมว่าหลายคนน่าจะรอคอยกันมานานมากนะครับกับอาชีพ Adele นะครับ โอ้โห น่าจะเป็นอาชีพที่ทุกคนรอกันนานมากนะ Adele เนี่ย คือไม่ว่าจะกี่ไลฟ์กี่ stream คนก็จะมาถามตลอดนะครับว่า Adele จะเข้าเมื่อไหร่ครับพี่ ในที่สุดวันนี้ก็เข้าแล้วนะทุกคน วันนี้ Adele เข้าแล้วนะ โอ้โห ในที่สุดสิ่งที่ทุกคนรอคอยก็มาถึงนะครับ แล้วผมก็ได้ทำการสร้างตัว Adele นะครับ มาเรียบร้อยเลยนะ เรียบร้อยเลย เพิ่งสร้างมาใหม่ๆเอี่ยมๆเลยนะสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับที่ไม่รู้ว่าสร้าง Adele มาแล้วเราควรจะทำอะไรยังไง มาดูผมครับ เดี๋ยวผมจะพาไปทำก่อนอื่นสร้างมาแล้วเนี่ย ให้เราเนี่ยเดิน quest ก่อนเลยครับ เดิน quest นะ เดิน quest ง่ายๆเลยครับนี่พื้นฐานพื้นฐานเลยเดิน quest นะเดิน quest ได้เลยครับ แล้วก็กดข้ามได้เลยนะ กดเออกดสามารถกดไปได้เลยเพราะเขาตัวเกมเนี่ยเขาแจกหินมาอยู่แล้ว แจกหินมาให้อยู่แล้วนะ ให้เราสามารถกดเคลื่อนที่ได้เลยนะ เกมเขาแจกหินมาให้อยู่แล้วเพื่ออำนวยความสะดวกกับเรานะ อ่าสำหรับผู้เล่นใหม่เนี่ยอาจจะยังไม่มีตัวละครให้เราเชื่อมโยงกิจกรรมนี้เนาะแต่ถ้าเป็นผู้เล่นเก่าก็อย่าลืมมาผูกไว้กับตัวหลักเราด้วยนะ เออ ผูกไว้กับตัวหลักเราด้วย ก่อนอื่นนะครับ เราเราต้องเดิน quest ให้ถึงเลเวลยี่สิบนะ เราต้องเดิน quest ให้ถึงเลเวลยี่สิบ เดิน quest ไปก่อนครับ จนกว่าจะเลเวลยี่สิบเนี่ย กดไปทันทีได้เลยครับ กดไปทันทีได้เลยนะ เพราะว่าตัวเกมเขาแจกหินหิน warp นะ ให้แล้ว แล้วก็กดไปทันทีได้เลย มันจะได้ทำให้เราเสร็จ quest ได้อย่างรวดเร็วนะ เออ ตอนนี้เราก็เดิน quest ไปเรื่อยๆครับ จนกว่าเราจะเลเวลยี่สิบนะ มา ตอนเนี้ย ตอนเนี้ยเราก็เลเวลยี่สิบไปที่เรียบร้อยแล้วนะ เลเวลยี่สิบเป็นที่เรียบร้อยแล้ว กดรับของครับนะ ทางตัวเกมมีเติบโตกับเกมนะ รับอาวุธมาใส่นี่ แจกอาวุธเป็นสีส้มด้วยไง โหโคตรดีอ่ะ ดีนะ ดีนะ อันนี้เป็นอะไรที่ดีมาก เป็นอะไรที่ดีมากนะครับ แจกของให้ผู้เล่นใหม่ ผู้เล่นใหม่ที่ยังไม่รู้อะไรเลยแบบ เราไม่รู้จะตั้งต้นยังไง ตัวเกมมีของแจกให้เริ่มต้นครับ ไม่ต้องห่วงนะ แล้วนี่ให้กดเข้า dungeon นะครับ เห็นไหมอันนี้เป็น dungeon ใหม่ที่เกมเพิ่มเข้ามานะ อ่า พอเราเลเวลยี่สิบเนี่ยให้เราเข้า dungeon นี้ได้มาเลยครับ แล้วกดชาร์จ stamina ที่ตัวเกมแจกมาวันละหนึ่งร้อยยี่สิบ แล้วกดฟาร์มด้วยนะครับ กด auto battle ฟาร์มได้เลยนะ ให้เราอยู่ในดันเนี้ย ให้เราฟาร์มดันเนี้ยไปเรื่อยๆจน เลเวลหนึ่งร้อยนะ ดันเนี้ยสามารถอยู่ได้ถึงเลเวลหนึ่งร้อย เมื่อก่อนเนี่ยดันเนี้ยไม่มีนะครับ นะ ดันนี้ไม่มีนะ เมื่อก่อนดันเนี้ยไม่มี เพราะฉะนั้นดันนี้เพิ่งอัปเดตเข้ามาใหม่ เป็นการอำนวยความสะดวกให้ผู้เล่นใหม่ที่ดีมาก เพราะเมื่อก่อนต้องเดิน quest ไปเรื่อยๆจนเลเวลหกสิบ แล้วค่อยเข้าไปฟาร์มใน Starfort แต่ตอนนี้ไม่ต้องนะครับ เดิน quest แค่เลเวลยี่สิบ ก็สามารถเปิดดันนี้แล้วเข้ามาฟาร์มยาวๆจนเลเวลหนึ่งร้อยได้ ด้วยเวลาไม่เกิน ยี่สิบ นาที เราก็จะเลเวลร้อย แบบชิวๆ เป็นยังไง <coughs> ให้เราหมั่นเข้ามาเช็ครับรางวัลนะ พอตามเลเวลเราก็จะได้ไอเทม ที่เกมแจกแล้วก็เข้ามาเช็คแล้วก็รับไปสวมใส่นะครับ อ่าอันนี้ก็สัตว์เลี้ยงก็เอาไปใส่นะ เพื่อ เพิ่ม buff ให้กับตัวละครเรานะ สัตว์เลี้ยงที่เกมแจกนะ นี่ไงฮะ สามารถใส่ buff ให้ให้สัตว์เลี้ยงช่วย buff ได้แบบชิลเลย ทีเนี้ยเราฟาร์มชิลเลยนะ มีสัตว์เลี้ยงช่วย buff ด้วยเกมแจก ผมผมบอกเลยว่า เวลหนึ่งถึงเวลร้อยเนี่ยไม่ใช่เรื่องยาก เป็นเรื่องที่สบายมากใน patch นี้ กับน้อง adele สุดสวยสดงดงาม ของเรานั่นเอง เห็นไหมเราก็ฟาร์มแบบนี้ไปเรื่อยๆเลยครับ ปล่อยน้องปล่อย auto farm ไปจนกว่าเลเวลจะหนึ่งร้อยนะ ทุกคน นี่คือการเลเวลยี่สิบถึงเลเวลหนึ่งร้อยแบบชิวๆแบบรวบรัดรวบรัดนะ เดี๋ยวงั้นเดี๋ยวเราไปเจอกัน หลังเลเวลหนึ่งร้อยนะครับ แล้วเออเออแต่เราไปเจอกันหลังเลเวลหนึ่งร้อย ผมจะมารีวิว skill เออผมจะมาบอก skill ฟาร์มคร่าวๆ แล้วก็มาบอกความรู้สึกหลังที่ได้เล่น adele มาสักพัก นะ แล้วเราไปเจอกัน หลังเลเวลหนึ่งร้อยได้เลยครับไปเจอกัน เอาละครับ ตอนนี้เราก็กลับมาอยู่กับ ตอนหลังเลเวลหนึ่งร้อยเกือบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ Time Skip Time Skip <laughs> Time Skip มานะ Time Skip มาหลังที่ผมได้เลเวล adele มา จน เกินหนึ่งร้อยไปแล้ว ใช้คำว่าเกินหนึ่งร้อยไปแล้วตอนเนี้ย <laughs> เออ skip มาไกลเหลือเกินนะ skip มาไกลเหลือเกิน เดี๋ยวผมจะพาไปดู skill ฟาร์มในแบบบอลคุงแล้วกันนะ นี่ครับผม skill ฟาร์มผมจะใช้ประมาณนี้นะ ผมจะใช้ประมาณนี้นะครับ ใครอยากเซตตามเซตได้นะ แต่ใครมีไอเดียของตัวเองก็เซตได้ การวาง skill เนี่ยมันไม่มีผิดไม่มีถูกนะครับ ไม่ใช่ว่าเฮ้ยต้องวางอย่างนี้ต้องวางอย่างนี้เท่านั้นไม่งั้นมันจะผิดกฎหมายโดนจับ ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่มีครับ เราสามารถดีไซน์ skill ของเราได้ตามใจชอบนะ เกมนี้อิสระครับ เราอยากทำอะไรทำได้หมดนะ แต่ถ้าคิดอะไรไม่ออกอยาก คิดอะไรไม่ออกก็ลอกผมก็ได้นะ ลอกผมก็ได้ ผมใช้ skill ฟาร์ม แบบนี้นะครับ ก็จะมี skill level ร้อยนะสอง skill นะครับ สอง skill นี้ skill level หกสิบนะครับ <coughs> อีกสาม skill นะ นี่ไป ผมก็จะเซตประมาณนี้นะ แต่ ถ้าคุณอยากจะลอกผม <coughs> อยากจะลอก skill ฟาร์มแบบผม แนะนำนี้ครับ hyper นะครับ ถ้าจะลอก skill ฟาร์มแบบผมให้แนะนำให้ให้ให้อัพ hyper นี้นะ ให้อัพ hyper อันนี้อันแรกครับผม ให้อัพ hyper อันนี้อันแรกนะ ถ้าจะ ตั้ง skill ฟาร์มแบบผม ให้อัพ hyper อันนี้อันแรกทำไม เพราะว่า <coughs> มันจะทำให้ cooldown skill เหลือ สิบห้า วิ สอง skill นี้มันจะ combo กันพอดีนะครับ skill จะ cooldown พร้อมกันนะ สิบห้า วิ มันจะเป็น combo skill กัน <coughs> นี่เดี๋ยวผมบอกให้ดูสักนิดนึงว่า combo กันยังไงเห็นปะ นะ เราปล่อยดาบบินออกไปใช่ไหมปุ๊บดึงดาบกลับมาปุ๊บฟันมอนที่ตัวเอง skill เนี้ยมันจะดึงดาบกลับมาหาตัว แล้ว skill เนี้ยมันจะทำให้ดาบปั่น มันจะทำให้ <coughs> ศัตรูที่อยู่บริเวณตัวเราเนี่ยโดนดาบที่ดึงกลับมาแล้วปั่นตายนะ เป็น skill save ตัวเองเห็นปะนะดึงกลับมาปุ๊บแล้วปั่นที่ตัวเอง เป็น skill save กันตายนะทำให้ศัตรูรอบตัวเราเนี่ยตาย ก่อนที่มันจะทืบเราตายนั่นเองนะ อ่าคร่าวๆชิวๆ คร่าวๆชิวๆ cool ๆเห็นไหม เห็นไหม เออคร่าวๆชิวๆ cool ๆนะ ให้ดูแบบเล็กน้อยหอมปากหอมคอ <coughs> ใครอยากเซตตามเซตได้เลยครับ ส่วน hyper skill ก็ตามผมก็ได้ อัพตามนี้ก็ได้ แต่แนะนำถ้าจะเซตตามผมให้อัพอันนี้ชิ้นแรกนะครับ อัพอันนี้อันแรกนะ แล้วค่อยมาลง สองอันนี้ตามนะ ลงสองอันนี้ตาม แล้วค่อยมาลงอันนี้ตามนะ อันที่สาม ส่วนอีกแต้มหนึ่งอะผมยังเลเวลไม่ถึงก็ยังไม่สามารถอัพได้นะ ก็ความรู้สึกหลังที่จับ Adele มาหลายวันแล้วแหละ ก็ time skip มาหลายวันแล้วนะ หลังจากที่อัดคลิปตอนเปิด เปิดเลเวลหนึ่งไปนี่ก็ skip มาหลายวันแล้วก็ ก็คุยกันตามตรงนะว่าหนึ่งความสวยเนี่ยเอาไปเลยนะ skill น้อง skill Adele นี่สวยแน่นอนครับ ใคร ใครบอกว่าไม่สวยไม่ได้นะ สวยมากนะ ความสวยนี่เอาไปเลยเต็มสิบ สองเลยก็คือวง skill วงกว้างมาก นะครับ skill วงกว้างมากๆนะ skill วงกว้างมากๆ สามารถโจมตีมอนหลายตัวพร้อมกันได้แบบชิวๆ แต่ skill ที่กว้างโจมตีมอนได้หลายตัว ก็ต้องแลกก็ต้องแลกมาด้วย item ที่เยอะพอสมควร เพราะว่า skill กว้างก็ต้องการ damage ที่เยอะในการปิดมอน อ่า อันนี้ก็เป็น จุดหนึ่งที่ต้องต้องรู้กันไว้นะว่า Adele เนี่ย ใช้ของในปริมาณหนึ่งเลยนะครับ เพราะ skill น้องกว้าง แล้วก็ damage skill ยังไม่ได้เยอะขนาดนั้น ทำให้ต้องพึ่งพาของในระดับหนึ่ง อาวุธอะต้องดีในระดับหนึ่ง แล้วก็ของป้องกันก็ต้อง ในระดับหนึ่ง เพราะว่า น้อง skill กว้างไปเรียกมอนมา แล้วน้องก็ต้องรับเท้า <laughs> น้องก็ต้องรับ damage จากมอนด้วย เพราะว่า skill เราไม่สามารถปิดมอนได้ภายในหนึ่งฮิต อันนี้ก็ ความรู้สึกหลังจากเล่นมานะ สวยกว้าง skill กว้างเลยแหละ โอ้โห ถือว่าใช้ได้เลยนะ แต่ขาด damage ไปหน่อยนะ ยังขาด damage ไปอีกนิดนึง นะ แล้วพี่ ผมจะไปผมเป็นผู้เล่นใหม่ครับ แล้วผมจะไปหา ของมาพัฒนาตัวละครผมยังไงล่ะพี่ อ่ะ ไม่มีปัญหาครับ ดูซ้ายบนเห็นนี่ไหม กดเข้าไป กดไปยังร้านค้า นี่ครับผม เกมเขาไม่ได้ใจร้ายขนาดนั้น <coughs> เกมเขามีกิจกรรมให้ผู้เล่นเล่น แล้วแจก item ฟรี มีหมดทุกอย่างนะ ของสวยงามประดับตกแต่ง ของพัฒนาตัวละครก็มีครับนี่ ของพัฒนาตัวละครก็มี เพราะฉะนั้นคุณไม่ต้องกลัวว่าคุณจะหา item ในการพัฒนาตัวละครของคุณจากไหน ถ้าคุณเป็นผู้เล่นใหม่ เกมมีแจก ไม่ได้มีแจกแค่ตอนนี้นะเนี่ย ไม่ได้มีแจกแค่ตอนนี้ มีแจกแบบนี้ทุกเดือนครับผม เกมไม่ใจร้ายกับคุณ เกมมีแจกแบบนี้ให้ทุกเดือน คุณสามารถหาของมาพัฒนาตัวละครของคุณให้เก่งขึ้นได้ทุกๆเดือน เกมมีแจกให้ทุกเดือนนะ ไม่ต้องกลัว มีทุกรูปแบบที่คุณต้องการนะ ไม่ว่าจะอัปเกรดของนะฮะหินอัปเกรดของให้เป็น สีเขียวสีแดง หินอัพเอ่อใบอัพ poten โอ้โห ใบอัพเลเวลพื้นนะครับ โอ้โหมีคือมีหมดอ่ะ คุณอยากได้อะไรมีแจกหมดเลยนะ ใบลดราคา hyper อ่ะ คุณยังคุณอยากได้อะไรสำหรับผู้เล่นใหม่แล้วเนี่ย เกมมีแจกให้หมดเลย และไม่ได้แจกแค่ตอนนี้เท่านั้น มีแจกทุกเดือนนะครับ กิจกรรมแบบนี้มีให้ทุกเดือน ไม่ต้องกลัวว่าจะหา item พัฒนาตัวละครไม่ได้ครับ มีแจกให้ทุกเดือน ส่วนคนที่คิดว่าพี่ผมกด ที่เกมให้มาแล้วมันยังไม่พอใจเลยพี่มันมันมือมาก มาครับผม กดเข้าไปที่ กล่องของขวัญนี้นะครับ แล้วกดนี่ตีบวกอุปกรณ์ มีเหมือนกันนะ ถ้าคุณยังไม่จุใจกับที่เกมแจกให้ เกมมีให้ซื้อเหมือนกันครับ นะ Rebirth Frame ยกเลเวลอุปกรณ์นะครับนะ Rebirth Frame ยกเลเวลอุปกรณ์ ตีบวกก็มี อยากได้แบบตีบวกแบบจุกๆก็จัดไปครับ อยากทำพื้นให้กับอุปกรณ์ของเราก็จัดไปครับผมนะมีให้หมด มีให้หมดทุกรูปแบบที่คุณต้องการ และมีอีกหนึ่งแพ็คนะครับที่ผมอยากจะแนะนำนั่นก็คือ New Crystal Adele Boost Package เออ ถ้าใครอยากได้เพชรไปใช้แบบจุกๆต้องนี่เลยครับ แพ็คเติบโตของ Adele มีทั้งหมด สี่ แพ็คนะเนี่ยหนึ่ง สอง สาม สี่ แพ็คเติบโตของ Adele นะครับ ผมบอกเลยว่าคุ้มสุดๆเลยนะ คุ้มสุดๆเลย โดยรวมแล้วเนี่ย สี่แพ็คนี้ได้ประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน เพชร คิดดู เติมแค่สี่แพ็คแต่ได้ หนึ่งหมื่นห้าพัน เพชร โอ้โห ผมบอกเลย กดกาชากันตาแฉะครับ งานนี้ เออ อย่าลืมนะ ถ้าใครอยากได้เพชรไปใช้กันแบบจุกๆ ต้องแพ็คนี้เลยครับ แพ็คเติบโตของ Adele นี่ก็เป็นอีกหนึ่งแพ็คที่ผมอยากจะแนะนำเหมือนกันนะครับนะ เออ จัดไปสิ รออะไรนะ เออ ใครยังไม่จุใจกับที่เกมแจกก็มี อ่า แล้วแต่สะดวก แล้วแต่ความสะดวกสบายของแต่ละบุคคลเลยนะ อันนี้ผมไม่ได้ว่านะ จัดได้หมด ไม่ต้องสนกัน เออ จัดให้หมด ไม่ต้องสนกันนะ เป็นไงบ้างครับกับ Adele ทุกคนเป็นไงบ้างทุกคนหลังจากที่ Adele เปิดตัวมาเนี่ย ทุกคนรู้สึกยังไงมั่งก็มาคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะ มาคอมเมนต์พูดคุยกันไว้ใต้คลิปเลยว่าพี่เป็นอย่างนั้นพี่เป็นอย่างนี้ พี่ทำอย่างนั้นทำอย่างนี้ คอมเมนต์คุย คิดเห็นความคิดเห็นกันได้เลยครับ มันแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้นะ มันอิสระมากนะ บอกไว้เลย ยังไงก็อย่าลืมสร้าง Adele มาเล่นกันเยอะๆนะคน อย่าลืมสร้าง Adele มาเล่นกันเยอะๆ อย่าลืมมาเป็นครอบครัว Maple Story M กันเยอะๆนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะ แล้วเจอกันคลิปหน้าวันนี้ไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย เจอกัน เจอกัน บ๊ายบายจ้า